It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เพอร์มูสองคนครับจะเก็บ เอ็ม จี หมดเลยหรือเปล่าแล้วออกมาออกมาเคลียร์งานเรียบร้อยจอห์นตูรินเก็บไปสองนะครับเจมซ่าเอาไปหนึ่งแล้ว
โอ้ my god โอ
เอ็ม้ไอเอชเดินมาแล้วครับใช้โอกาสนี้เข้ามา
ยทำ แล้วกูทำ แล้วมิดกูทำ
นี่อนาคตเวอร์ตัสโปนะฮะแล้วจอตุลินบอก on fire
อ๋อแล้ว มิดกูโดน
เอ้า
อย่างนี้บอกใครมายิงไปให้หมดใครมาเคาะประตูห้องน้ำแม่โรนัสไปบอกว่าผมซวยไปด้วยธนวัฒน์มาธนวัฒน์มาวนกันไปเลยส
โอ้ยข้างบน โอ้ my god
โมองก่อนเรียบร้อยมามันโถตาหน้าของ ThanawatTH ครับโลกไป
เชี่ยเอ้ย
แล้วเหลือ Ezqelusia คนเดียวเท่านั้นครับ MiTH นะครับโอ้โหลำบากสุดๆก็ตอนนี้สถานการณ์โอ้โหออกจากบ้านมาไม่ได้ครับมันเป็นพื้นที่โล่งนะครับแล้วสโมคค่อนข้างที่จะน้อยเหลือเกินครับ
เราสโมกปิดไม่ค่อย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 นี้ว่ะ สองสองเหรอ
MiTH ครับ
ไม่ใช่สองหนึ่ง สองหนึ่งโอ้ย
มาฮะจอห์นตุลินฮะกำลัง on fire แบบดูรุ่นพี่อย่างบาตุลินมาจากเวอร์ตัสโปยังไงตรงนี้เรียบร้อยเจมส์ซาร์ลักครับซ้ำของ
พี่กินชุบได้ชุบได้เลย โอ้ซ้ำก่อน เดี๋ยวมีตัวเดียว
ThanawatTH ครับออกจากเกมไปเหลือแค่
ตัวเดียว
Ezqelusia คนเดียว
และดูครับตัวผู้เล่นแต่ละทีมนะฮะไม่ครบกันเลยครับหนึ่งสองสองเท่านั้นนะครับโอ้โห
วันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับวันหน้ามันจะต้องแบบมีคนเข้ามาอีกเยอะๆถูกไหม
น่าเป็นสองหนึ่งสองที่สูตรคูณนะฮะมาฮะมันโถครับ
ครับผม ยังได้นะฮะ <laughs> บอกเลย หมายถึงว่ามันโหยังได้อยู่นะฮะ
แหมแค่น้องบุ๊ก ครับผม ยังกล้าเล่นอยู่นะบุ๊กนี้ฮะน้องบุ๊กบอก
<laughs> ดูฮะ
ครับผม
อุ้ย Ezqelusia โดดลงมาครับวงกำลังจะเริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ครับเฟสที่แปดนะฮะ
แหม แล้วพี่กีนไม่มีสโมกแล้วป่ะเนี่ย
พื้นที่ดีสุดน่าจะเป็น Purple Mood นะครับสองคนนะฮะที่ยันไว้นะครับในช่วงของวงเฟสท้ายๆนะฮะ
ชิบหายเลย
โอ้ เอาครับแล้ววงมาตรงกลางบ้านของ Purple Mood ครับแหมนึกว่าบ้านกลางเมือง
โอ้โห เฮีย
อยู่พื้นที่ค่อนข้างดีเลยครับต้องดูกระต๊อบด้านหลังด้วยฮะตรงนี้เอาครับเลี่ยงเมืองฮะยังไงเจมส์ซ่าน่ารักครับ
ดูวงดิ ไอสัตว์ วงโคตรแบบ โอ้ my god เลยวงอ่ะ
พี่ขวาพี่ซ้ายดูเช็คกันอยู่ได้ยินเสียงรถเคลื่อนตัวฮะ
โหถ้าช็อตนี้
เฮ้ยโอ้โหไม่ไหวครับหล่นไปหนึ่งแล้วรถจะระเบิดไม้คือเซียซิลคิวมาได้ครับเก็บเฉาก๊วยไปและด้านหลังเฮ้ยอะไรกล้ามใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆแต่ว่าไม่กันกระสุนนะฮะตรงนี้ครับเจมส์ซ่าน่ารักเก็บมันโถไปแล้วโอ้โห
โอ้สองหนึ่งว่ะ สวยละ
Ezqelusia ตายวงเป็นเพอร์เพิลมูดอีสปอร์ตเลยครับพี่ชนฮะ
เนี่ยถ้าสมมติเรามารวมสีเราเราเราแบ่งสองสองบ้านคนละฝั่งนะแม่ง
หก คิวฮะคุณผู้ชมครับแม่ขวาบนเนี่ยจอตุลินนะเอาแล้วไง
แม่งเรามีสิทธิ์แชมป์นะ คือพอมูดแค่สองคน get ป่ะเราสามารถรับได้แล้วแบบบ้านบ้านอู่มันสามารถยิงไปหาบ้านเล็กได้อะ
ตรงนี้ เอ อ นะครับผม ซ้ายบนเจมส์ซ่าน่ารักขวาล่างโยชิมีนบุรีครับซ้ายล่างบีซิงเกอร์
ทางเดียวนะครับที่ บ้านหลังนั้นจะโดนตีได้คือการปีนเข้าซึ่ง MiTH ไม่ให้ปีนเข้าอยู่แล้วเว้ยถ้าเราแบ่งสองสองเราได้แชมป์ด้วยเกมเนี้ย
ไม่ใช่บีซิงเกอร์อยู่ชาร์เปอร์มั่วชน
แต่เราไป
ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยเป็นมาสุลิกนะฮะโอ้โห
กักตรงนู้นไงเสียดาย เราไปกักบ้านหลังนู้นไงเสียดายนะครับ
แหมมั่วซั่วตัวเหล่งนะโซเฟียนะ
เสียดายนะอันนี้ผมพูดตรงว่าเราเสียดายนะครับ
เดี๋ยวช่องแชทถล่มอีกนะครับผมก็จบไปอนุหัวโครมครับจบอันดับที่สามไปฮะคุณผู้ชมครับไปอีกแล้ว
ครับผม
เกมที่แล้วจุดที่สองครับ
หนึ่งทีมนะโดนสี่เจเกมมิ่งอะหายเหมือนกันยังไงโรนัสไมล์หลบไปก่อน
อุ้ย MiTH บล็อกทิ้งหมดเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยแลก damage กันไปนะครับธนเทสครับ
นี่เหรอว่าไอ้เหี้ย MiTH อ่ะ
เห็นฟรีๆมาธนวัฒน์จ่าบีบอกหลอมๆเลยเคาะไป
นี่แหละ MiTH อ่ะ โอ้ my god
สามนัดเรียบร้อยฮารุโตะน็อกไปแล้วล็อกแนนไมล์ซ้ำให้ครับ
อ่ะแล้วโผล่มาโผล่มายังไง
เฮ้ย
จ่าจ่าชิบหายละจ่าชิบหาย
ต่อยังไงต่อตรงนี้ธนวัฒน์บอกต้องวิ่งกลับไปหาเพื่อนก่อนวงบูโซนมาบีบมา
จ่าชิบหาย จ่าชิบหายจ่าต้องวิ่งให้รอด
วิ่งมาไม่ยอมดูหลังมาแล้วเจไดบอกว่าเจมนามาเหมือนกันพันแบนเดตแบบนี้ไม่น่าจะทันมาล็อกกี้จิมเปิดน้องหน้าของ Jacob กับโลกไป
จ่าวิ่งรอดเว้ยอุ้ยน้องนันครับโคตรสวย โอ้ my god ไม่รอด เป็นอ๋อน้องเป็นน้ำปื้มเป็นปื้มล่วง
เอาครับมีเวลาพอหายใจหายคอได้อยู่สำหรับทีมเจเกมมิ่งมาแล้วธนวัฒน์ทีครับเซตเนี่ยไปแต่ด้านของล็อกกี้จิมโลกไปเหมือนกันเลยกับวงบูโซนมาจังหวะนี้ขึ้นรถเก็บบักกี้ไปก่อนครับแล้วสเกเนตไปซ้ำครับออกจากเกมไปหนึ่งอะล็อกกี้จิม
สวยจ่า จ่าจ่าถอนสวยมากดอกเนี้ย จ่าถอนสวยมาก จ่าถอนสวยมาก จ่าถอนโคตรสวยจังหวะเนี้ย
ดูครับได้มาสองคิวครับโอ้แล้วเจไดจิตใจทำด้วยอะไรครับเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นครับยังดีที่ปั๊มยามาและระเบิดลงแหล่งหรือเปล่าโอ้โหน็อก Jacob ไปอีกหนึ่งครับเพิ่งลุกขึ้นมาแล้วดูครับเดินกดมาจังหวะนี้ไปล็อกแน่นนกแน่นไม้ได้แล้วธนวัฒน์ไปสวนคืนทางด้านของ
โอ้ my god
เอ็กซ์ ยู วี คิว ไปเหมือนกัน
โอ้ยเสียสองป่ะเนี่ย
โอ้โหเซตกันเนี่ยมาแบบไม่พักเหมือนกันไม่มีแรงเสียเลือเหลือหนึ่งมายังไงครับธนวัฒน์ธนวัฒน์เห็นเห็น้แล้วไม่ทันเจได้แต่ด้านของธนวัฒน์ครับล่วงไป
โอ ย แม่พี่กินไม่ได้มา
และโดนซ้ำมาเกมไปก่อนหนึ่งครับโรนัสมายโดนซ้ำไป
ที่หายสามเลยช็อตนี้เราพลาดครับ
Jacob โดนซ้ำเหมือนกันจังหวะนี้มาลากเก็บแต้มเก็บคิวไปก่อนและ
โอ้ my god
สุดท้ายเรียบร้อย Ezqelusia มาปิดงานเจไดครับผม
ต้องแบกเข้า
ทีมเจเกมมิ่งครับจบอันดับที่สองไปตองเคเปิดน้องหน้าของโยชิมิมิรีเหมือนกันด้านหนึ่งจะมาฮิวเพื่อนกันก่อนจังหวะนี้คอนเซนเทรตตามเสียงปืนมันแล้วครับ
คอนเซนเทตมา คอนเซนเทตมาปิด
โอ้โหแล้วดูครับวิ่งลงลงสายมือหิ้วกันมาหิ้วไปหิ้วมาแต่ว่าต้องวางก่อนด้านหน้ามีคนมาครับดูครับ Ezqelusia Ezqelusia เห็นแล้วโยชิมุริไหลตายไปแล้วกดใส่มาแบริวโอ้โห red dot ตรงนี้ยังไงยังไม่น็อกครับแล้วดูครับธนวัฒน์ไหลตายไปไปแต้มคิวเจไดเอสซ่าพาลุยไปโดนน็อกมาจากเรอีแล้วธนดลครับไปเก็บทางด้านของเบลโค้ชเนมเบลบอนนะครับน็อกไปบาซี่ก็โดนไปเหมือนกันเลอีก็โดนไปเหมือนกันฮะ
อุ้ย ตำแหน่งเราเสียเลย โอ้แต่คิวเยอะแต่คิวเยอะ ไม่เป็นไร
โอ้โหลำบากเลยครับเซอร์เซียเซอร์เซียแบ็คครับลำบากเหมือนกันบีซี่ครับไปโดนซ้ำออกจากเกมไปเหมือนกันฟุกกี้ซ้ำเลอีออกจากเกมไปแล้วไซเรนตรงนี้
อุ้ยแต่สี่เจ็ดสี่เจ็ดแม่งเขาทำดีด้วยเมื่อกี้สี่เจ็ดอะ เจ็ดเขาทำดีนะเว้ยมันมันทำแล้ว
ยังไงฮะ Ezqelusia เก็บของเพิ่มเติมไปก่อนและเป็นนี่ครับแหมเซริเออร์ครับแต่ด้านหน้าของธนดลครับลวกไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันเออร์ซ่ามาตุลุยก็ไหลตายไปด้วยบูโซนยังไง เซอริเออร์เซอริเออร์แล้วโมโตตอฟข้ามมาหรือเปล่าแล้วสเปซใส่กันมาไม่ได้เหมือนกันฟุกกี้ไล่มาไล่มาเอาโหตอนนั้นเป็นจ่ายนอนดรอปช็อตก่อนและเรียบร้อยครับสุดท้ายเป็นฟุกกี้ปิดงานเซริเออร์ครับออกจากเกมไปเซอร์เซียแบล็กครับจบอันดับที่สิบเอ็ด
โอ้โหแล้วเคลียร์ด้านบนเลยนะครับของวงครับเขาอยู่คนเดียวแล้วขอฟรีมาเจเนอรัลเฮ้ยเจเนอรัลบอก
อุ้ยไอคอนิกกลางวงว่ะ
โอ้โหยิงฟรีๆนะครับแต่ว่ายังไม่น็อกครับอยู่กลางวงสวยๆเลยครับทางฝั่งของไอคอนิกนะครับ อีสปอร์ตสามคนมีห้าคิวแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้ซีเจ็ดทำสวยครับไอจิมเปิดน็อกโคตรไกลอ่ะ
เอาครับยังใช้อยู่ครับเจเนอรัลครับแหมต้องประหยัดกระสุนเหมือนกันนะถ้าใช้ เอ็ม สองสี่เก้า ครับก็กระสุนเขียวทั้งคู่ตรงนี้วิ่งกันอยู่เมจิกเมจิกยังไงเรียบร้อยครับเจมส์ซาดาลัก double knock ไปเลยเพชรเด็ดตองเคครับแล้วเรียบร้อยสุดท้ายเป็นมาซูริครับปิดงานไปให้โอเมจิกครับจนอันดับที่สิบไปครับ
โอ้อย่างที่บอกนะครับเมจิกอีสปอร์ตเลือกที่จะมาทิ่มเนินด้านล่างนะครับของชูตติ้งเลนนะครับแล้วโดนด้านบนกับ คัมมอนเบบี้นะครับเมอรินมอร์ ฟาร์มอยู่เหมือนกันแล้วจ็อบแจ๊บไปโดนธนวัฒน์ทีเฮดครับ
เราทำไง
เอ็ม สองสี่ตรงนี้ครับเปิดน็อกไปก่อนไม่รู้จะชุบกันได้หรือเปล่านะครับสำหรับเอ็ม
แต่น้องสวัสดีครับ พี่ปัวเซียนสวัสดีครับ เขารักเราเรารักเขา
เอชชลบุรี
เริ่มหยิบมาใช้กันมากขึ้นนะสำหรับ sniper rifle ครับนัดเดียวเท่านั้นนะครับผมเอสอาร์
เอ้ยเรารักเขาเขารักเรา แต่เขามีแฟนแล้วทำไงเหรอ
ยิงน็อกเหมือนกันธนวัฒน์อ่อนฝ่ายตัดต่อเนื่องครับทางด้านของนี่ครับแมตช์สมิธโดนน็อกไป
เชี่ย กูบอกเลยว่าอันเนี้ย
double knock ไปแล้วจังหวะนี้ครับ
เฮ้ย
grenade รอเหมือนกันปาไปด้านไกลก่อนหนึ่งลูกสเปซใส่มาจังหวะนี้ nade มาย้อย triple knock ครับของธนวัฒน์ทีครับทางยามาเซนซีแต่น้องของ Jacob ร่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้มาเซนซีเซนซีคนเดียวเซนซีพยายามจะลากสามารถสุดท้ายเป็นโลนัสมายเข้ามา
ไม่ทำอะไรฮะอยู่เฉยๆนะครับ ถ้าทำแปลว่าผิด ครับ
trade ไว้ได้ปิดงาน เอ็ม เอช ชลบุรีจบ สิบหก ฮะ
แล้วจะชุบ Jacob ได้หรือเปล่าโอ้โหแตะทันพอดีครับดูครับเอ็มไอเทตรงนี้สวยเลยครับ
ชอบปะน่ะ ถ้าเขารักเราเรารักเขาแต่เขามีแฟนแล้วเนี่ยแสดงว่าคนนี้ไม่น่าคบครับ
fight นี้ ได้ไปสี่แต้มเต็มครับ
ครับ
เฮ้ยแต่ว่ามาแล้วพี่ชน
ไอไอคนที่จะมันมันรักเรากลับเนี่ย
ใช่ครับอืม แต่ว่าจะโดน
ไม่น่าคบครับ
jam fight ครับจากฟูลเซตหรือเปล่าครับตรงนี้ มันเป็นลายที่ MiTH อาจต้องขยับเพื่อโดน
มันเป็นไปได้ไงที่เขามี
มาเนินใกล้มาเบซิเกอร์ไม่ไหวโดนเจไดเปิดน็อกไปและเจได double knock มาแม็กโซนัสสวนคือเจไดมาได้แล้วเหลือคนเดียวแม็กโซนัสแม็กโซไม่ไหวครับฮารุโตะมาปิดงานชาร์เปอร์อีสปอร์ตจบอันดับที่สิบไปครับผม
อุ้ย มิดเคลียร์มิดมาเคลียร์ มาเคลียร์เลย MiTH เดินมาเคลียร์เลย เดินมาเคลียร์หน่อยเดินมาเคลียร์หน่อย เคลียร์ได้เอ้ยรับขอบก็ได้เขา
โอ้โหมาแบบรวมๆเหมือนกันครับซีเจเกมมิ่งตรงนี้มาเจไดบอกพยายามจะคานถอยหลังกลับเข้ามาก่อนด้านซ้ายมาแล้วเอ็มไอ
reset ไม่ทัน เคลียร์ได้เคลียร์ได้ระเบิดมา
ที เอสมาเล่นขอบวงเหมือนกันซีเจเกมมิ่งลำบาก
สวยเลยระเบิดลูกนี้บึ้ม
มีฮารุโตะยังไงฮารุโตะยังไงเรียบร้อยมา
เฮ้ย
Jacob เซตเนี่ยไปใส่ครับน็อกหนึ่งซ้ำอีกหนึ่งครับผมเจไดโดนตัดไปครับฮารุโตะโดนน็อกไป
ต้องไม่เสียระวังซ้าย กลับมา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 
ดูครับ MiTH มาสวยเลยครับรอบนี้มีพื้นที่เล่นในวงด้านซ้ายด้วยครับแล้วมีถึงเจ็ด
กลับมากลับมา ไม่ได้ดีก็เสีย
kill แล้วและฮารุโตะโดนคามอนเบบี้ครับมา steal kill ไปเรออนคิวโดนเปิดน็อกไปจากแก้มยุ้ยเหมือนกัน
มาแบบต่อเนื่องกันเลยครับซีเจเกมมิ่งแบบนี้ลำบากครับอยู่นอกโซนด้วยครับวงค่อนข้างแรงครับแล้วแน่ไปเต้น้อยเปิดน้องของชิคซิ่งครับลวกไปเหมือนกันอินเทนส์ก็มีเถียงและแก้มยุ้ยเปิดทางด้านของเพชรเด็ดลวกไปอีกหนึ่งเมจิกมีปัญหาแล้วผมชิคซิ่งโดนซ้ำเปิดเกมไปทางด้านของลีอ่าลีเจน
อุ้ย
สวย
ซี่เอ็กซ์นะครับผม
โคตรสวยเลยกูได้ได้เปิดแฟนแคมแน่เกมเนี้ย
เกมไปอีกหนึ่งแล้ววงอัปเดตตามที่บอกฮะน้องบุ๊กฮะคุณผู้ชม
อาหา
ชุบไม่ได้แน่นอนครับถ้าวิ่งไปชุบเนี่ยอาจจะล่วงได้เหมือนกันแหละครับ
ดูฮะโอ้โหต้อง ต้องเล่นเองนะครับทางฝั่งของมาโซลิกนะครับคนเดียวตรงนี้พยายามลากเอาแต้ม
ขยับ
kill รวมไปถึง placement ให้ได้เยอะที่สุดครับและเมกาลอสกดมากดมาคูณสามแบริวไม่ไหวครับดูหมั่นโถยิงแจมาน็อกเมกาลอสไปแล้วจะเดินโถมเข้ามา
ขยับ แล้วมิดขยับ แล้วมิดขยับ แล้ว แล้วอาคอนิกโดน อาคอนิกเสียไปหนึ่ง แล้วมิดเดิน
เอ็ม ไอที
แล้วมิดขยับ
ก็ลุมยิงมาเหมือนกัน Jacob กดใส่เข้ามาแล้ววาระไปเก็บงานทางด้านของโยชิบุรีออกจากเกมไป
แล้วมิดซับโอ้ยแล้ว Jacob สเปรย์ข้าง
เอาครับต้องยึดยึดมันก่อนนะมาสุริคนเดียวยังไงแล้ว MiTH เดิน MiTH เดินสามชาติไปยิงคอใส่หน้าของมาสุริ
แล้วแล้วเจ็บมาก
อุ้ย
ไปเรียบร้อยหลังร่วงมาจังหวะนี้ยังไงต่อเรียบร้อยไปกันรอโดนซ้ำเกมไป Jacob ครับแต่หน้าของเจเนอรัลลงไปและเป็นหน้าของไปปิดงานไปเลยวารักออกเกมไปไอคอนอีสปอร์ตจบอันดับที่สี่ไปแล้วเหลือสามทีมมาบอลสมาลำบากเหมือนกันตรงนี้ยังไงครับผมโจมูจบห้านะเมื่อสักครู่นี้
แล้วเวลาเก็บมาก แล้วเวลาเก็บมากแล้วสวยแล้วมิดปิดแล้วเหลือข้างบน เมลามิสิบสาม kill ไอ้เฮียบอลสามารถเฮ้ยบอลสามารถไม่จะทำให้เราโอ้โหลำบากเนี่ย
ใช่ครับเอาแล้วครับ เอ็ม เอช ดูดีที่สุดนะครับตอนนี้เหลือกันครบสี่มาแล้วรถในแม่ปั๊มยาอยู่แต่ว่าโอ้โหบอลฟามายิงไม่น็อกครับแล้วไปน็อกวงเองคราวนี้ Jacob ไปน็อกทางด้านของเฉากวยได้
เฮ้ยยา สวย แล้วแล้วเสือเหลือสามสามสามสิ่งแล้วแล้ว Jacob เราไปหนึ่ง แล้ว Jacob เราไปหนึ่ง
เอาแล้วครับ เอ็มเอชจากสี่คนจะเดินโถมมาสองคนครับ
หืมแฟนแคมก็มากล้องกูก็มามาหมด มาหมดทุกกล้อง
เอาครับ
ไอ้คุณแล้วไอ้เซียเดิน
ฝึกฝึกของตัวเอ็มมาติดดินหมดเลยมันโถยิงสเปซใส่หน้าของ
โอ้ยพี่กิน
Ezqelusia ลูกไปหาครับผมแล้วน็อกไปหนึ่งเหมือนกันยังพยายามมา
อุ้ยจะกลายเป็นสามเหรอ
reset กันอยู่ครับ reset ชาวก็ได้ฮะหรือเปล่ามาจังหวะนี้ปาเนตใส่ไปก่อนทางด้านของ Jacob Jacob ปาเนต Jacob อุ้ยเนตโดนนะผมมี
โอ้ยเฮีย reset ได้
damage แชร์เข้าไปด้วยครับเมื่อสักครู่นี้
เฮียสามสามเฉย สามสามเฉย
ดูครับ player cam เราขึ้นมานะครับสองทีมครับเมอรินมอร์จอซ้ายเอ็มไอทีเอสจอขวาครับดูฮะ
สามสามเฉย
ขึ้นมาเป็นสองสองเขาเรียกว่าสี่ผู้เล่นจากสองทีมนะครับผมมาให้ดู reaction กันนะครับผม
ใช่ครับดูฮะ
อ่าเอาครับ ตรงกลางเนี่ยมันโถนะฮะชื่อขึ้นอยู่มาเฉากล้วย reset กลับขึ้นมาได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับดูครับจะเล่นกันยังไงครับจะ
เชี่ย
สามสาม หรือเปล่าหรือจะ สี่สาม ครับแต่ดูจาก minimap เนี่ยยังไม่ได้ไปชุบกันนะ Ezqelusia น็อกค่อนข้างห่างจากเพื่อนอยู่นะครับ
ใช่ครับโอ้โหไม่กล้าขึ้นไปชุบเหมือนกันครับล็อกไมล์ตรงนี้นะฮะ
เอากลางวงกว่าปะ โอเควัดคมแล้วตอนเนี้ย
ด้วยความที่มันเป็นเนินค่อนข้างสูงครับเนินของรถสแตนไมล์ครับและครูเซียคานมาพังงาพังงาบอกไอ้เพื่อนอย่าเพิ่งชุบครับเล่นไปก่อนนะครับรอในจุดที่ safe ก่อนนะครับถึงจะชุบกันและยังไงมันโถจะให้ชุบหรือเปล่าเมอรินมอร์โอ้โหก็ยังใจเย็นกันทั้งคู่นะฮะดูฮะ
โอ้ ผมว่าชุบไม่ได้ไอ้ Ezqelusia ครับถ้าขึ้นไปชุบเนี่ย
อืม
timing เกมโมเมนตัมเกมมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องให้เอ็กครูเซียนะครับคานไปเรื่อยๆครับเพื่อจะขยับไปหาด้านบริเวณเนินต่ำของ
แล้วเหลือสามสาม แล้วเหลือสามสามครับ
MiTH นะครับ
แล้วเปิดอยู่แค่สองกล้องอีกกล้องหนึ่งบั๊กหรือเชื่อ
เฉาก๊วยฮะ เดินมาหนึ่งรอบครับมีโมโลตอฟอยู่หนึ่งนะธนวัฒน์ก็มีเช่นเดียวกันครับเอาครับวัดใจ Ezqelusia เลือกจะคานไปหาตำแหน่งให้กับเพื่อนๆนะจะทันหรือเปล่าพอเลือดเนี่ยกำลังจะหมดไปฮะน่าจะไหลตายไม่ทันครับ
เรียบร้อย
Ezqelusia
มาครับ สามสามตรงนี้ ชาวกล้วยปลาสโมกเปิดก่อนเลยครับดูฮะไปบดบังวิสัยทัศน์ของเอ็มเอด้านหน้าครับแล้วมีไฟมีไฟมีแฟดครบเลยครับยัดไป
แล้วกูตึง แล้วกูลุ้น โอ้แล้วฝั่งนู้นได้ option เยอะ
ยัดไป option มีเท่าไหร่ไล่ไปให้หมดครับตรงนี้
แล้วแล้วแล้วลงน้องนันกำเนิด
แหมมาฮะ
kill แรก first kill first knock จะเป็นของใคร
สามห้าสิบ ห้า
แล้วนำกำไฟ
อุ้ย
โอ้ยแล้วไฟย้อยมาข้ามหัวไปเอาเลยเอาแล้วไม่โดนตัวหลังหรือเปล่าโดนวงฮะเฉาก๊วย
แล้วไฟลอยมา แล้วโดนวงไปทีหนึ่งโคตรเจ็บ แล้วยิงไปติดหัว
ปีกซ้ายปูโซนมาลงได้ไป
แล้วแล้วยิงไปเทศ
เฮ้ย
มายังไงป๊อปแอดและ timing จะเสีย timing เสียขึ้นมาจะไปใส่ไปใส่หลัง smoke หลัง smoke จังหวะนี้ผมขึ้นมายังไม่ได้นอน
แล้วค่อยเล่น
drop shot มาก่อนนะผมตรงนี้ Jacob Jacob มาแล้วออกไปแล้วออก
แล้วโดนแล้วโดน damage แล้วโดนหนึ่งแล้วโดนสอง
เฮ้ย
ไปหา
แล้วโดนสามเลย
double
โคตรสวย
เรียบร้อย MiTH ครับผมโอ้โห
ดูฮะโอ้โหเจ้าปื้มครับ Jacob ป๊อปปี้ดูครับดูฮะจังหวะขึ้นมากล้าเล่นช็อตกล้าเล่นมากครับช็อตนี้ต้องชมเลยนะฮะ
อืม Jacob ปลอปุลือไปดีดู สวย โอ้พี่ Voo แม่งมาจับมือ
โอ้ ใครฮะเนี่ยแม่เดินผ่านมาแป๊บๆมันหน้าคุ้นๆเหลือเกินนะฮะ
คุณๆนะ
แล้วแล้วแฟนแคมสรุปมาเข้ามาสองคนอีกคนหนึ่งบักขอบคุณครับ
โอ้จังหวะ reflex ของ Jacob ถือว่าเฉียบเลยนะฮะดูฮะเมอรินมอร์เขาก็พยายามจะโฟกัสตัวของล็อกแตนไมล์นะที่อยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะเมื่อกี้นะ
มันจัด เชี่ย
ใช่ครับนะต้องบอกว่า